ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับยายสิทแปดหลอดนะคะ กับบรรยากาศสวยๆค่ะ ของอำเภอภูเรือค่ะพี่น้อง สวยงามบ่ค่ะพี่น้องเบิงวิวภูเขาแล้วก็ท้องฟ้า หลังของยายสิทธิ์เด้อค่ะ สวยงามอีหลีค่ะพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศดีๆค่ะยายสิทธิ์ก็ขึ้นมาอ่านข่าวซะสูงเลยค่ะพี่น้องค่ะค่ะมื้อนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินค่ะพี่น้องที่ ได้อำลาลงวงค่ะพี่น้อง ค่ะ วัฏจักรของของวงการหมอลองหมอลำเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ให้ถือซะว่าเป็นธรรมดานะคะ เป็นธรรมดาของวงการหมอลองหมอลำค่ะ นี่ก็เป็นอีก ศิลปินอีกผู้หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะที่เคยอยู่กับ วงเสียงอีสานค่ะพี่น้องของคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะคะ พี่น้องค่ะค่ะนั่นก็คือพระเอกแฮกตาภาคภูมิค่ะพี่น้อง ซึ่งเคยอยู่กับวงเสียงอีสานมากโดนหลายปีนะคะ พี่น้องคะแต่ว่ามื้อนี้เห็นพระเอก แฮกตา เพิ่นได้ออกมาโพสต์ วันนี้ผมเหนื่อยขอบคุณประสบการณ์หมอลำสิบปี สำหรับพระเอกหนุ่มแฮกต้าภาคภูมิ ขอพักให้หายเหนื่อย มีโอกาสหวังว่าจะได้กลับมาอีกครั้ง ไม่ว่าผมจะอยู่ในเส้นทางไหน ขอฝาก แฟนๆ คอยติดตาม และให้กำลังใจ ผมนำแน่เด้อครับ นี่ก็คือพระเอกภาคภูมิเพิ่นพระเอกแฮกต้าภาคภูมิเพิ่นได้ออกมาโพสต์ทิ้งท้ายไว้นะคะ บอกว่า วันนี้ผมเหนื่อย ผมท้อนะคะ เกิดอีหยังขึ้นนั่นเฮาบ่บ่ฮู้นะคะ พี่น้อง แต่ว่ายายสิทธิ์ว่านะคะ ช่วงนี้ พระเอกการ อำลาลงจากวงที่เคยสังกัดอยู่นะคะ ช่วง ปิดฤดูกาลนี่ค่ะ พี่น้องค่ะหมอลำอ่าหลายคนก็ได้ อ่า ลง ลงวงนี่เพื่อจะไปขึ้นอีกวงหนึ่ง นะคะ พี่น้องค่ะก็เรียกได้ว่าสำหรับวงเสียงอีสานของคุณแม่นกน้อย ก็บ่แม่นว่าเพิ่งจะมีพระเอก อ่าแฮกตานี่ดอกค่ะลง มันเป็นธรรมดาไปแล้วไหมคะสำหรับวงการหมอลองหมอลำนะคะบ่แม่นว่าสิอ่าว่าวงนั้นบ่ดีวงนี้บ่ดีบ่แม่นแบบนั้นค่ะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของศิลปินที่เพิ่นอ่าก็อยากออกไปหาประสบการณ์ข้างนอกนะคะ บางคนก็ มันเป็นช่วงโอกาสดี ช่วงที่ปิดฤดูกาลนี่ค่ะพี่น้องทำให้ศิลปินสามารถเลือกได้นะคะพี่น้อง หรือว่าลงวงได้ หรือว่าล่าล่าวงจาก ล่าลงจากวงได้โดยที่มัน มันบ่แม่นช่วงกลางเทอมหรือว่ากลางฤดูกาลไหมคะพี่น้อง ค่ะ สัญญาของ หมอลำนะคะ บางเทื่อก็ปีหนึ่งจั่งซี้ค่ะพอจบฤดูกาลหนึ่งก็สามารถเปลี่ยนได้ทำให้บางคนก็สามปีสี่ปีห้าปีก็แล้วแต่แต่ละคณะเพิ่นสิเซ็นสัญญากันว่าจักปีนะคะค่ะ แต่ว่าคันลงแบบช่วงปิดฤดูกาลจั่งซี้ปิดเทอมจั่งซี้นะคะพี่น้องเพิ่นเอิ้นว่าปิดฤดูกาลเนาะก็ถือว่าเป็นธรรมดานะคะ พี่น้องก็บ่มีอิหยังบ่มีอิหยังน่าเกลียดว่าหรือว่าบ่มีอิหยังที่แบบอ่าบ่ดีค่ะพี่น้องค่ะ ถือว่าเป็นธรรมดานะคะค่ะสำหรับวงเสียงอีสานของเฮาค่ะเรียกได้ว่าเป็นหมอลำที่มีชื่อเสียงมากๆอยู่กับเมืองไทยอยู่กับคนไทยเฮามาหลายต่อหลายสมัยแล้วค่ะพี่น้องหลายต่อหลายฤดูกาลแล้วค่ะสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้พ่อแม่พี่น้อง ออกมาสู่สายหูสายตาพี่น้องค่ะ ผู้ใดก็สร้างตั้งแต่สมัยก่อนหน้านั้นนะคะ เสียงอีสานถือว่ามาแรงมากแล้วก็ top ฮอปฮอตมากนะคะอ่าตั้งแต่พู้นไหมค่ะยายยงยายไอ้ตลกก่อนหน้านั้นคำมอดจั่งซี้ค่ะพี่น้องปอยฝ้ายจั่งซี้เบิ่งหมอลำเป็นด้วยเสียงอีสานเลยค่ะพี่น้องชอบเบิ่งตลกตอนนั้นเริ่มต้นนะคะพี่น้องค่ะ ทุกมื้อนี้ค่ะอ่าพ่อหลอดเฮาบ่อยู่นะคะก็คงเหลือแต่คุณแม่นกน้อยของเฮาที่ดูแลลูกๆวงเสียงอีสานค่ะ ตอนนี้คุณแม่ของเฮาก็ต้องเข้มแข็งแล้วก็สู้ๆนะคะค่ะ เพราะว่าเสียงอีสานของเฮาปีปีหน้านี่ค่ะพี่น้องฤเอ่อฤดูกาลหน้านี่ได้ข่าวว่าอ่าเปิดวงนี่รับรองเลยพี่น้องบ่ให้บ่ผิดหวังแน่นอนสำหรับเสียงอีสานบ่ว่าสิเป็นเอ่อเครื่องเสียง การโชว์ค่ะ ทุกสิ่งอย่างค่ะ รับรองว่า perfect แน่นอน พัฒนาการปรับเปลี่ยนต่างทุกวงค่ะพี่น้องหมอลำแต่ละวงบ่เอิ้นว่าการบ่ถือว่าเป็นการแข่งขันกันค่ะ ถือว่าผู้ใดมีความคิดแบบใดอ่าสิสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้ เอฟ ซี ชื่นชอบหรือว่าถืออกถือใจผู้ใดมีความคิดแบบใดก็ต่างคนต่างสร้างสรรค์ขึ้นมาค่ะพี่น้องต่างคนต่างคิดต่างคนต่างเฮ็ดออกมาค่ะ เพื่อสิให้ เอฟ ซี พี่น้องผู้ที่ฮักแพงได้เบิ่งความแปลกหูแปลกตานะคะ พี่น้องนี่แหละค่ะ เสียงอีสานก็เป็นอีกวงหนึ่งค่ะพี่น้องคะที่พัฒนาการพัฒนาปรับเปลี่ยนขึ้นไปนำทุกปีทุกปีทุกปีนะคะ พี่น้องฮอดเท่าทุกมื้อนี้ค่ะ เพราะว่าบ่เคยอยู่กับที่เลยค่ะ พี่น้องค่ะสำหรับวงเสียงอีสานนะคะค่ะ ของแม่นกน้อยอุไรพรค่ะสำหรับฤดูกาลหน้ากะรอพบกับความอลังการ ปีว่างหันว่าคักแล้วค่ะพี่น้อง เสียงอีสานนี่อุ้ยการโชว์แหมพี่น้อง ค่ะ ไฟแหมพี่น้อง ไฟแสงสี หรือ อ่าโชว์ด้านหน้าเวทีนี่ค่ะพี่น้อง สุดยอดอีหลีค่ะ ดนตรีกระหึ่มมาก ค่ะสำหรับฤดูกาลที่ปิดวงไปแล้วนั่นนะคะ ที่ปิด ปิดฤดูกาลไปนั่นบ่แม่นปิดวงค่ะพี่น้องยายสิทธิ์เว้าผิดขออภัยนะคะ ช่วงปิดฤดูกาลไปนั่นนะคะ รอพบ พ้อกับฤดูกาลหน้าค่ะพี่น้องว่า แม่นกน้อยของเฮาเพิ่นสิคิดค้นหรือว่า ดัดแปลงดัดอ่าเปลี่ยนแบบใด ออกมาให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ติดตามเบิ่งความอลังการ ค่ะ แต่ว่ายายสิทธิ์เชื่อมั่นใน แม่นกน้อยเด้อค่ะ มือโปรเด้อค่ะ เพราะว่าคุณแม่นกน้อยของเฮานะคะ เพิ่นเขาเอิ้นว่า สะสมประสบการณ์ ประสบการณ์หลายค่ะพี่น้อง ค่ะ ประสบการณ์หลายแล้วอ่า รับรองว่าบ่ทำให้พ่อแม่พี่น้องผิดหวังอย่างแน่นอน นะคะ ค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับ คลิปนี้นะคะยายสิทธิ์กะ อ่าได้ออกมาเว้าถึง พระเอก แฮกตาภาคภูมินะคะ ที่เพิ่นได้ อำลาลงจากวงของคุณแม่นกน้อยนะคะค่ะ เพราะว่า อ่าด้วยความคิดที่ว่า ผมเหนื่อยแล้วก็ เหนื่อยท้อ นะคะ แล้วก็ขอบคุณประสบการณ์ หมอลำสิบปีที่ผ่านมาทำให้พระเอก แฮกตาของเฮากะ มีทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยวงการหมอร้องหมอลำนี่แหละค่ะพี่น้องคะนี่แหละค่ะรอลุ้น รอติดตามตอนต่อไปค่ะพี่น้องว่า พระเอกแฮกตาของเฮาเพิ่นสิไปเฮ็ดอันใดต่อไป สิไปเอ่อเฮ็ดหน้าที่อันใดหรือว่าสิไปอยู่กับวงใด อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ขอพักก่อนนะคะ ค่ะขอขอพักก่อน ผมสิไปเฮ็ดอันใดต่อกับฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สนับสนุนสนับสนุนผมคือเก่าในเด้อครับ นี่ก็คือคำบอกของพระเอกแฮกต้าภาคภูมิค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะยายสิทธิ์กะ นำเรื่องเล่าวของพระเอกพระเอกแฮกตามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะคะรอติดตามค่ะพี่น้องว่าพระเอกแฮกตาของเฮาเพิ่นสิไปขึ้นกับวงใดหรือว่าไปเฮ็ดอันใดค่ะสำหรับคลิปนี้ยายสิทธิ์ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ